สวัสดีครับ พบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนลนะครับ ตอนนี้ท่านผู้ใหญ่กำลังไป ดูถนนนะครับว่า ถนนจะอ่อนไหมนะ รถปูนกำลังมานะ จะมาได้ไหม นะครับ เพราะว่า ผ่านการ ฝนไม่ตกมา วันนี้เป็นวันที่ 2 นะครับ ดินเริ่มแห้ง เริ่มติดแล้วครับ นะครับ มาดูว่ามันมีปัญหาอะไรตรงไหนไหม นะครับ รถจะต้อง เนี่ยครับ ไปยังจุดโน้นนะครับ จุดที่จะเทนะครับ โรงซักล้าง นะครับ ซึ่งก็ ได้บ่ครับ
ที่มันบ่ล่มออกเนี่ย
มันฟรีบ่ ซุกเอาไว้บ่จักหน้อย
บ่ได้หรอก ต้องเอารถไถ
พบปัญหาแล้วนะครับ
เอารถไถรถ
ไม่จมนะครับ แต่ลื่นนะครับ เพราะว่าดินนี้เป็นดินคล้ายๆ ดินตับม้านะครับ นี่ครับ นี่ครับ
อยู่แล้วล่ะ
เรียบร้อยไหมบ่ ต้องรถไถเนาะ เอารถไถเข้ามาไงมัน ต้องโค้งของคุณแล้วเนาะ
อ้อมพุ้นเลยครับ
อ๋อครับ นี่ครับ ปูนนะครับ ปูนสำเร็จรูป มาจากร้านนี้เนาะ ร้านธนวัฒน์เนาะ ครับ จากร้านธนวัฒน์ครับ อยู่เตางอยเนาะ เนาะ ไม่จมนะครับ แต่ลื่นนะครับ ก็คาดการณ์ไว้อย่างนั้นแหละครับ <laughs> พอมันเพิ่งแห้ง แห้งในมื้อเดียวเลย
ครับ
นี่ครับ
ถ้าอันนั้นมันได้อยู่ครับ มันลื่น
นี่ครับ มาดูการเตรียมการนะครับ ต้องรอรถไถ ท่าน อบต. นะครับ มา ตอนนี้ผู้ช่วยกำลังหาเบอร์ หาเบอร์เมียบ่ คือหายากแท้เนาะ เพิ่นหาเบอร์หยังครับ
เบอร์
เบอร์
อบต. รถไถ
อ๋อ ท่าน อบต. เบอร์รถไถนะครับ น่า นี่เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับ ตะแกรงเหล็กกำลังเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับ ส่วนพระเอกในเรื่องของเราก็คนนี้นี่เองครับ กำลังโทรหาเมีย โอ้ โทรหารถไถครับ ดูสีหน้าเขายิ้มแย้มนะครับวันนี้
มาดึงรถแน่ รถปูนคา ติดไปติดหน้าแล้ว เออ ยัง สิลงเอารถมันให้ฉันมาดึง เออ เออ
ก็ติดต่อรถเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ตะแกรงช่างเบิ้มก็ดูสำรวจความเรียบร้อยอีกครั้งหนึ่งครับ ในระหว่างที่รถกำลังติด ครับ เป็นคลิปสั้นๆ ก่อนนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมช่างผู้บ่าวไทบ้านนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ